ไม่ได้เดินมาหลายสัปดาห์ละ 2 ตัวบนเนี่ยเราไปสูตรวายุนะครับ โอ้เดินเป็นแผงเลย รู้สึกว่าเดินมาสักประมาณเกือบ2 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็เดินระวังนิดนึงนะครับ มันจะมีแพ้งวดหนึ่งชนะงวดหนึ่งแบบนี้อยู่นะครับสำหรับลาวสตาร์นะ2ตัวล่าง สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นสแกนหวยลาวฮานอยหวยหุ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5-11 พฤษภาคม 2568 ด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin นะครับโดยปรมาจารย์หนึ่งเดียว สำหรับคนที่ นะฮะ โหลดไปแล้ว แพ็กเกจซื้อไปแล้วแล้วบอกใช้ไม่ได้นะก็บอกได้เลยว่าถามแอดมินหรือยังกดไปตรงไหนมาถึงใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็กดให้ดูอยู่เนี่ยนะฮะก็ <coughs> ถ้าคุณซื้อแล้วนะครับ คุณก็เข้ามาดูที่ ในหวยต่างๆได้นะครับ ตรงไหนไม่ได้ก็บอกนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ เป็นสมาชิกนะครับ ก็กดไปที่ซื้อแพ็กเกจนะครับ ซื้อซูเปอร์ VIP ไปเลยนะ จะได้ดูได้ทุกหวยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแพ็กเกจเล็กแล้วก็จะไปดูหวยตัวอื่นมันก็จะไม่ได้นะครับ ก็กติกาเราเป็นแบบนี้นะฮะเอาละทีนี้เนี่ยหวยรัฐบาลนะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้recommend กันไปนะครับ ก็ไม่ออก <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมือนจะรู้ล่วงหน้าเลยนะครับ ก็คือหวยรัฐบาลเนี่ยนี่นะฮะนะทั้งบนทั้งล่างเลยพอดีมันออกเลขเบิ้ลนะครับ บนแล้วก็ล่างไม่ออกนะครับ ก็พอดีว่าไม่มีคลิปในสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่า มันจะออกหรือเปล่านะครับนะประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูหวยตัวอื่นกันแล้วกันนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ หวยลาวนะหวยลาวเนี่ย เมื่อสัปดาห์ก่อนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเดินนะครับยังไงก็ตามครับสัปดาห์นี้นะครับหวยลาวเนี่ยพอเล่นได้อยู่นะครับสำหรับ2ตัวบน ก็คือใช้สูตรโบราณนะดูโบราณนะครับถ้าใครซื้อแพ็กเกจแล้วก็กดดูสูตรได้เลยนะครับ ตรงนี้นะถ้ากดไม่เป็นก็ไปดูคลิปสอนก่อนนะครับ นะแล้วก็ฮานอยครับไปดูฮานอยกันฮานอยเนี่ย2ตัวบนเนี่ยจะเป็นสูตรวายุนะครับแบบนี้2ตัวบนก็ ถูกเดินค่อนข้างดีนะครับนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ถูกไปถึง4งวดนะฮะนะติดกันแล้วก็มีแพ้เมื่อวานนี้วันที่3นะฮะก็คือวัน เสาร์นะครับ แล้วก็2ตัวล่างเนี่ยปลายสูตรโบราณนะครับ แบบนี้ ใช้คนละสูตรกันนะ ฮานอยนะครับไม่เหมือนกันนะสูตรที่เดินคือสูตรโบราณนะครับนะถูกมา3งวดติดกันละ แล้วก็ต่อมา เมื่อกี้นอยธรรมดานะทีนี้เรามาดูนอยพิเศษบ้าง นอยพิเศษเนี่ย2ตัวบนไปสูตรวายุนะครับ แบบนี้ ดูให้ทันนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ จะเห็นว่ามันถูกงวดเว้นงวดแบบนี้นะครับก็ให้ ถ้างวดไหนผิดก็ทบทุนนะครับหรือว่าให้มันเว้นไปงวดหนึ่งก่อนแล้วค่อยเล่นงวดต่อไปก็ได้นะครับสำหรับนอยพิเศษแล้วก็ถ้านอย VIP ก็2ตัวบนนะครับใช้สูตรวายุเช่นเดียวกัน นะช่วงนี้ก็เดินอยู่โอเคอยู่นะครับ ต่อมากระโดดไปที่ลาวทีวีเลยนะฮะ นะงวดนี้เนี่ย สูตรเดินไม่เยอะนะครับแต่ว่าสูตรที่เดินก็ดูมีประสิทธิภาพดีนะฮะลาวทีวีเนี่ย2ตัวบนวายุ นี่ไปดูได้เลย ใช้สูตรวายุเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ลาวสตาร์สองตัวบนนะส่วนลาวสตาร์ตัวนี้2ตัวบนเนี่ยเป็นสูตรพิเศษ สูตรพิเศษโอ้เดินเป็นแผงเหมือนกันนะเดินแบบนี้นะแต่งวดเมื่อวานนี้แพ้อยู่นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะสูตรเนี่ยใช้ได้ช่วงนี้สูตรพิเศษเดินติดกันขนาดนี้นี่กำไรดีนะครับสองตัวล่างก็จะเป็นวายุนะครับแบบนี้ ก็เดินระวังนิดนึงนะครับมันจะมีแพ้งวดหนึ่งชนะงวดหนึ่งแบบนี้อยู่นะครับสำหรับลาวสตาร์นะ2ตัวล่าง แล้วก็หุ้นไทยครับหุ้นไทย อาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าหวยเขาดีนะช่วงนี้นะ2ตัวล่างใช้วายุเดินได้นะครับ ก็โอเคเลยเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็5งวดก็ชนะถึง4งวดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับหุ้นไทยนะ แล้วก็หุ้นอังกฤษโอ้หุ้นอังกฤษใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้เดินมาหลายสัปดาห์ละ2ตัวบนเนี่ยเราไปสูตรวายุนะครับโอ้เดินเป็นแผงเลย รู้สึกว่าเดินมาสักประมาณเกือบ2สัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์กว่าๆนะฮะสำหรับหวยอังกฤษนะครับ หวยอังกฤษโอเค ทีนี้ ตัวนี้ดีตัวนี้ดีเกาหลี หุ้นเกาหลีหวยหุ้นเกาหลีเนี่ย2ตัวล่างเนี่ยเราใช้สูตรวายุเดินนะโอ้โห เรียกได้ว่า10งวดติดเนี่ยนะครับชนะถึง8งวดเลยแล้วก็แพ้แค่2นะครับสำหรับหุ้นเกาหลีนะก็ถือว่า เดินดีใช้ได้เขาเดินดีมาพักแล้วนะ พักหนึ่งละ งั้นถ้าสูตรไหนเดินก็เล่นสูตรนั้นนะฮะนี่ติด3ดาวเลย ติดตามได้นะครับเป็นหวยหุ้นที่ เดินขมีขมันดีนะครับแต่หวยหุ้นเนี่ยเขาจะออกเฉพาะวันธรรมดานะครับ แล้วก็ สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ก็ดูดีนะหวยหุ้นสิงคโปร์นะ หุ้นสิงคโปร์2ตัวบนสูตรโบราณนะแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณ 60% นะครับใน 10 งวดที่ผ่านมา ไม่ได้ถูกแบบเวอร์วังมากนะ แต่ทุนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเช่นเดียวกัน นะครับไปนิเคอิครับ นิเคอิเช้าเนี่ย2ตัวล่างนะครับ สูตรพิเศษนะ แบบนี้ ไม่ได้ถูกถี่มากนะครับ แต่ว่าสามารถใช้มาร์ติงเกลช่วยได้นะ ไม่ ถือว่า ปกติครับสูตรพิเศษจะไม่ได้เดินรุนแรงมากนะ ก็จะถูกงวดเว้นงวดนี้ก็ถือว่าโอเคละ แล้วก็นิเคอีบ่ายนะครับนิเคอีบ่าย2ตัวล่างนะ นิเคอีบ่าย2ตัวล่างก็สูตรพิเศษเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะเดินได้เดินได้สำหรับงวดนี้นะ ช่วงนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าไม่ได้เดินหวือหวานะฮะสำหรับ สูตรหวยนะฮะก็ติดตามกันต่อได้แล้วก็ตอนนี้อัลกอริทึมของ YouTube นะ โหดมากนะครับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับหวยเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้มองเห็นนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อยู่ในแอปเนี่ยจะมียิง push ไปให้ในทุกๆเช้าวันจันทร์นะครับในช่วงวันจันทร์อันนั้นเนี่ยก็ฝากติดตามในแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่าพอยิง push ไปปุ๊บคุณก็สามารถที่จะกด ลิงก์นะฮะวิ่งไปที่ YouTube ได้เลย นะเพราะว่า YouTube มันอาจจะไม่ได้ push แจ้งเตือนมานะครับ นะคอนเทนต์เราเป็นคอนเทนต์ที่ Exclusive แล้วกันนะครับ นะก็ฝากไว้นะครับนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ